ฝั่งดาราไม่มีเลยครับพอ50,000เงียบไปเลย
พี่แพท 60,000 เอาสิอุ้ยเลข6ไง26 ปี
60,000 ต่อครับต่อยังไง 70,000
เดี๋ยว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 
โอ้โห ตบมือให้ต่อธนภพหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาจริงมะเนี่ยนี่เอาจริงมะเนี่ย
เดี๋ยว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 ต่อธนภพผมถามคุณจริงๆอันนี้นี่คุณเป็นแฟนคลับมาริโอเมาเลอร์เหรอ
ต่อ
นอกจากจะแฟนคลับรุ่นพี่ผมแล้วก็รักพี่แพทเนี่ยแหละครับ
โอ้
ไอ้
ตายแล้วอยู่เป็นนะเราจ่าย 70,000 กะเอากลับเยอะเลยเนี่ย
ไม่คิดว่ารุ่นน้องโรงเรียนผมจะอยู่เป็นขนาดนี้
เอาพรีเซนเตอร์เลยใช่ไหมล่ะ
70,000
ไม่เพราะว่าผมรู้ว่าพี่ๆผู้ใหญ่ที่น่ารักฝั่งตรงข้ามยังเล่นกับผมเนี่ยคุณพี่คนนี้เรามองหน้ากันมาบ่อยแล้วฮะ เลข8ต้องมีพี่ โอ้โหแสน
เท่าไหร่นะพี่
100,000
100,000โอ้โห
เฮ้ย ลักษณะนี้ผมรู้แล้ว ต่อเชื่อพี่พูดไปเลย100,000พูดไปเลยต่อธนภพคุณกล้าแต่ถ้าเกิดพี่เขาไม่ต่อตัวใครตัวมันนะ
100,000
โอ้โหเป็น100,000ที่
เดี๋ยวทำไมการประมูลครั้งนี้คุณดูแบบไม่แบบยิ่งใหญ่หน่อยอ่ะ100,000พูด
เบามาก
เดี๋ยวจ้องตาก่อนนะ100,000
ครับ
พี่ครับยังไงครับสู้ไหมฮะสู้ต่อไหมครับ
คุณพี่ ให้ต่อธนภพไหมครับ
111,000เพิ่ม 1,000 เพิ่มน้อยหน่อย
มา
ยอดมันเริ่มเยอะแล้วพี่
คุณพี่ว่าไงนะแสนเท่าไหร่ครับ
11,000
อ๋อ111 111,000ครับมีใครพี่พลอยเชอร์มาน
ใช่ พี่พลอยครับ พี่พลอยยังไงครับ
พี่พลอยครับเท่ๆไปเลยครับพี่
111,000พี่ตอนนี้
111,000
อย่างพลอยเหรอต้อง111,500
โอ้โห เยอะมากครับ 111,500 ไม่เป็นไรครับจะเยอะจะน้อยเรายังไงเราไปทำบุญอยู่แล้ว
กัปตันว่าไงครับกัปตัน
กัปตันอย่านิ่งสิครับ
มิ้นว่าไงครับมิ้นพี่วุ้นเส้นว่าไงครับ
กัปตันครับ ชาลิดาครับชาลิดา
เฮ้ย พี่อั๋นล่ะครับคุณหมอโอ๊คฟิล์ม
111,500 อยู่
มีไหมฮะตอนนี้ 100,000
อ๋อเดี๋ยวโทรถามแม่ก่อนโอเค ครับ
111,500มีไหมฮะ
พี่วสันต์ฮะพี่เงียบไปเลย
มี พี่วุ้นมาแล้วเว้ยเฮ้ย
พี่วุ้นครับ
120,000
120,000โอ้โห
เดี๋ยวครับพี่คือ
พี่โชยกมือครับ
110,000 เอาพี่โชว์เอาเขาด้วยครับ
อ๋อเปล่าเขาไอ้นี่เฉย ครับ
111,500เป็น120,000เลยเหรอพี่หรือ112,000 120,000
120,000
โอ้ขึ้นเริ่มขึ้นเยอะเซวา เอา